ครับสวัสดีครับ FC ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็วันนี้มาพบกับเจ้า 4 ประตูนะครับเกรดตัว Z ซึ่งเป็นเกรดตัวรองท็อปของเกียร์ธรรมดา และเป็นเกียร <laughs> เป็นเกรดที่ยังไม่ได้รองท็อปของเกียร์ออโต้เพราะว่าเกรดรองท็อปของเกียร์ออโต้เขาต้องเป็นตัว ZP แม่เซลล์ต้นนี้ปล่อยมุกแต่เช้าเลยนะคุณผู้ชมไม่ฮาแต่ผมฮาเองก็ได้ <laughs> นะครับผมปะเดี๋ยววันนี้พาไปดูคันนี้กันนะครับแล้วก็ฝากด้วยถ้าท่านใดสนใจรถก็ทักเพจเซลล์ต้นอีซูซุโคราชได้เลยนะครับรูปโปรไฟล์ต้องเป็นเสื้อสีเทาเท่านั้นนะทักมาได้เลยนะครับผมปะเดี๋ยวเราไปดูรีวิวเจ้าคันนี้กันครับผม มาดูรถสวยๆกันครับสำหรับเช้าวันจันทร์นะครับคุณผู้ชมมาคันนี้เป็นเกรดตัว Z อีกแล้วนะฮะเป็นรุ่นขายดีมากๆแล้วก็เป็นสีขายดีมากๆแม่ต้องบอกว่าปกตินะสีรถเนี่ยไม่มีอะไรทำ เขาเรียกว่าอะไรทำยอดขายแซงสีขาวได้แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนไป <laughs> สีเทาแหม มาแรงแซงสีขาวนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับ LED นะครับไฟเลี้ยวนี่อยู่ด้านบนสวยไหมนะครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกที่เป็น LED อยู่ด้านล่างนะครับส่วนตัวกระจังหน้าก็เป็นสีบรอนซ์ตัดสีเทาแบบนี้สวยไหม สวยมากนะครับสำหรับด้านหน้าของเขานะที่เป็น LED ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าและไฟตัดหมอกนะครับซึ่งถ้าอยากได้นะครับแบบนี้นะครับเดี๋ยวต้องดูภายนอกนะครับอาจจะไม่ได้แตกต่างอะไรกับรุ่นอื่นแต่ภายในเขาเป็นเอกลักษณ์มาก ใส่แม็กแต่งเรียบร้อยนะครับใส่แม็กแต่งเรียบร้อยนะสำหรับคันนี้ก็ต้องบอกว่าแบบบางท่านแบบว่าไม่เคยเห็นนะสีเทาใส่ใบพัดขอบแดงนี่มาดูคันนี้เป็นตัวอย่างสวยไหม ก็ดูเด่นดู เขาเรียกว่าอะไรอะ ดูโดดเด่นขึ้นมาสีล้อสวยอะไรประมาณนี้นะก็ดูครับนี่ ตัวล้อเป็นใบพัดนะครับแดงดำแล้วก็น็อตไทเทอันนี้ไม่ใช่น็อตน้ำเงินนะน็อตไทเทแต่ว่าหัวน็อตบางทีมันเป็นสีแบบน้ำเงินอะไรพวกนี้แต่จริงๆเป็นไทเทเดี๋ยวดูใกล้ๆเห็นไหมจะเห็นว่าสีน็อตมันจะไม่ค่อยเท่ากันเพราะมันเป็นไทเทนะครับบางจุดมันเป็นม่วงเป็นน้ำเงินเป็นฟ้าเป็นแดงเงี้ยนะครับ แล้วก็ฝาปิดดุมตรงกลางน้ำเงินครอบดิสน้ำเงินนะครับเบอร์ยางใส่เหมือนเดิมเลย265 60 18นะครับคันนี้ไม่ได้โหลดนะครับไม่ได้โหลดจัดทรงนะ เป็นแบบเดิมๆแล้วก็เปลี่ยนแม็กเอานะครับ นี่ครับช่วงล่างปีกนกอิสระนะที่เราบ่งบอกว่ารถเนี่ยมันให้ความนุ่มนวลนี่มันอยู่ที่ช่วงล่างด้วยก็มีส่วนสำคัญแล้วก็บวกกับขนาดยางที่มีขนาดความหนานะครับมีขนาดความหนาที่พอดีพอควรนะครับวิ่งก็จะรู้สึกเบาแล้วก็จะให้รู้สึกของความนุ่มนะฮะ โลโก้ Highlander 3D ไฟเลี้ยวนี่อยู่ที่ตัวกระจกนะครับคันนี้ลูกค้าใส่จานรองมือเปิดกันรอยแล้วก็ตัวมือเปิดเนี่ยจะเป็นโครเมียมอยู่แล้วนะครับ ล้อหลังสเปคเดียวกับด้านหน้าเลยนะครับ Isuzu เนี่ยต้องบอกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมช่วงล่างเขายังไม่ได้เป็น คอยสปริงด้านหลังนะครับสำหรับรถปิกอัพจะยังเป็นแหนบอยู่เห็นแหนบไหม นะครับซึ่งแหนบเนี่ยเขาจะให้มาทั้งหมด3แผ่น เป็นแหนบที่มีขนาดยาวและใหญ่ให้ความนุ่มนวล นะครับให้น้ำหนักการบรรทุกการรับน้ำหนักได้ดี นะครับแล้วก็4ประตูอย่างเงี้ยแน่นอนหลายๆท่านเน้นความนุ่มนวลครับผมแหนบเขาก็ทำมาให้ความนุ่มนวลได้ด้วย นะครับ ไฟท้ายครับ คล้ายๆปีกอินทรี คล้ายๆปีกอินทรีไหมสำหรับตัวไฟ นี่ปีกอินทรีนึกถึงอะไรโลโก้รถมอไซค์ฮาร์เลย์เดวิสันที่มันจะเป็นชอบเป็นอินทรีใช่ไหมนี่คล้ายๆปีกอินทรีเลย นะครับอินทรีเหล็ก <laughs> นะครับแล้วก็มีกันชนท้ายเป็นแบบ2ขั้นบันไดหรือ2สเต็ปนะครับส่วนมือเปิดด้านหลังนะครับเป็นชุบโครเมียมมีกล้องถอยมาให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่ นะครับฝาท้ายสวยไหมก็เป็นดีไซน์ของตัว 2024 นะมีกระจกไล่ฝ้ามีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ นะครับแล้วก็นี่ ภายใน วางยางรองเท้าก่อนอันนี้รถกำลังเตรียมส่งมอบกำลังเร่งเตรียมรถกันด้วยนะครับ ยางรองเท้านะครับก็เป็นแบบมีขอบนะของ Isuzu แท้เลยนี่ ตีเพลส Isuzu นะครับเป็นยางแบบมีขอบสันตั้งขึ้น กักเก็บฝุ่นได้ดีนะครับซื้อรุ่นนี้ได้แบบนี้ไปเลย นะครับแอร์มีแอร์ด้านหลังให้ความเย็นสบายนะมีช่องเสียบชาร์จเป็นแบบ Type C นะคนที่นั่งด้านหลังก็ไม่ต้องต่อสายมาไกลจากด้านหน้าแล้วก็สะดวกสบายมากขึ้นนะครับแล้วก็เบาะนะครับรุ่นนี้เป็นเบาะหนังสำหรับใครที่เป็นสาวกที่ชอบการดูแลง่าย นะครับชอบเบาะหนังนะครับหรือมีลูกเล็กเนี่ยตัว Z เหมาะมากเพราะว่า เวลามีเด็กขึ้นบนรถนะสิ่งหนึ่งที่จะเจอคือนมกระเด็นนะครับนมหกนะไม่ใช่นมขวดนะคุณผู้ชมนะนี่อันนี้ก็จะทำความสะอาดง่ายแค่ผ้าชุบน้ำเช็ดก็ได้นะครับไม่เลอะไม่มีกลิ่นนะครับทำความสะอาดง่ายดูแลง่าย แล้วก็แผงข้างๆเห็นไหมเป็นหนังหมด นะครับฉะนั้นเวลาเท้าแขนมีเหงื่อ ตรงนี้ก็จะแบบไม่กักเก็บกลิ่นอับเพราะว่าเขาเป็นหนังเนาะแล้วก็ไม่มีคราบใครติดถึงจะมีนิดหน่อยก็ดูแลรักษาง่ายนะครับคงสภาพได้ดี นะครับ มีสีดำสีบรอนซ์ตัดออกมานะครับเพื่อให้ความสวยงาม นะครับส่วนภายใน คันนี้ให้ดูก่อน เป็นคันที่มีสัญญาณการขโมยนะครับวิธีสังเกตรถที่มีสัญญาณขโมยจะต้องมีนี่ครับ โลโก้ตัวนี้ที่เป็นรูปรถกับรูปกุญแจ นะครับพอเปิดเข้ามาด้านในครับเบาะเป็นเบาะหนัง นะครับปรับเบาะขึ้นลงได้เลื่อนหน้าถอยหลังได้ ที่เท้าแขนตรงเกละตรงกลางนะครับ ตรงที่ใส่ของเนี่ยก็เป็นหุ้มหนังหมดเลย นะครับ นี่ดีไซน์ภายในก็ดูสวยงามนะครับ มีจอมาให้นะ จอขนาด 8 นิ้ว นะ ก็มีกล้องถอย แล้วก็เวลาเข้าเกียร์ถอยก็เลี้ยวตามพวงมาลัย ส่วนคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ในตัวเกรดตัว Z เนี่ยก็จะมีให้เลือกทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดานะ แต่ว่ามีเครื่องยนต์เดียวให้เลือกก็คือเครื่องยนต์ 1,900 ซีซีก็อยู่ที่ท่านจะเลือกละกันว่า จะเอาเกียร์อะไรนะครับ แล้วก็นี่ครับ หน้าปัดเรือนไมล์จอขนาดใหญ่มาก 7 นิ้วนะ แสดงสถานะเป็นแบบจอสีแล้วดูครับ ตอนนี้ผมเปิดประตูนะครับ เอาไว้ 2 อันนะครับ หน้าจอก็ทำการบอกด้วยนะครับ ว่ายังไม่ได้ปิดประตู เอาผมปิดบานหลังปุ๊บ ฉะนั้นหมดปัญหาเรื่องหาประตูไม่สนิท นะครับ ว่าเป็นบานไหนเมื่อก่อนนะ ไม่มีสัญลักษณ์แบบนี้บอก โอ้โห ไล่ปิดกันทีละบานเลย ตอนนี้สะดวกขึ้นนะครับ นี่ดู เขาเรียกอะไร การสิ้นเปลืองน้ำมันขณะขับขี่ ระยะทางความเร็วอะไรพวกนี้ดูได้ทั้งหมดเลยนะครับ มี cruise control ด้วยสำหรับสายที่ชอบเดินทางไกลขับขี่สบายนะ มี cruise control มาให้เอาไว้ล็อกความเร็วเวลาเดินทางไกลเวลาเมื่อยล้านะครับคุณผู้ชมนะ นี่นะครับ ด้านข้างตรงนี้เป็นวิทยุควบคุมที่พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยดึงเข้าดึงออกได้ปรับสูงต่ำได้ มีระบบการป้องกันการลื่นไถลออกตัวล้อฟรีมีมาให้นะครับนี่ ไฟหน้าปรับสูงต่ำได้ แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานพื้นฐานรุ่นนี้ให้มาครบเลย ปรับกระจกมองข้างไฟฟ้ากระจกขึ้นลงไฟฟ้าหุ้มหนังเหมือนกัน นะครับ ต้องบอกว่าเกรดตัว Z เนี่ยเป็นเกรดรุ่นหนึ่งเลย ที่ถ้าใครไม่ได้เกี่ยงว่าจะต้องเป็นราคา 932,000 อ่ะอยากได้รถสักคันที่ถือว่าจบในระดับหนึ่งนะครับ เกรดตัว Z นี่ก็เป็นรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจมาก แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นเกรดที่ขายดีมากๆ ลูกค้านิยมกันมากๆ ยังไงสนใจก็ทักมาสอบถามได้เลยนะครับ สวัสดีครับ